สวัสดีครับสวัสดีครับสายๆวันเสาร์ครับมื้อนี้ครับ มาอีกแล้วครับผม ปลาดุกย่างชุดพิเศษครับ นี่ครับพอดีพี่เพิ่นโทรมาสั่งของว่านนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมที่ซอยอุดหนุนคือเก่าครับ บ่ต้องหมักบ่ต้องปรุงเนาะครับเนาะเพิ่นจะไปเฮ็ดแนวอื่นเพิ่นว่าครับ นี่ครับผมย่างใกล้จะเสร็จแล้วครับ เพิ่นสั่งมามื้อนี้ก็40ตัวนะครับเนาะ นี่ครับบ่ได้หมักอิหยังครับบ่ได้ปรุงเลยครับผม นี่ครับทั้งด้านนี้สิย่างก่อนครับนี่ ประมาณนี้ครับผมตัวละ20 บาทนะครับเนาะ นี่ครับส่วนหนึ่งที่ย่างแล้วครับ พี่เพิ่นเอา40ตัวครับ สายแล้วครับพอดีนัดเพิ่นไว้ ประมาณ 11:30 นประมาณนี้นะครับเนาะเราจะมารับเอาครับ นี่ครับ ค่อยๆพลิกไปสิครับ ยังขายอยู่คือเก่าครับผมซอย จุดที่ผมมาจอดขายนี่ก็จะอยู่บ่อง ซอยบางแวก104ครับเขตภาษีเจริญนะครับเนาะเป็นยัง ขายอยู่คือเก่าครับ บางมือก็ลงแน่บ่ได้ลงแน่ครับผมคลิป อันนี้สุกแล้วครับนี่ บางตัวก็สิหนังหลุดนะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้นะครับย่างปลาดุก ถ้ามีเวลาย่างก็จะงามนะครับเนาะ ถ้าเบิ่งบ่ทันก็ดำครับ แล้วก็เกี่ยวกับสีของปลาคือกันครับคันปลาตัวดำก็จะดำครับ มื้อนี้สีปลาใช้ได้ครับ บ่ดำจนเกินไปนะครับเนาะย่างแล้วก็จะดูน่ากินน้อยนึงครับ นี่ครับปลาชุดนี้บ่ได้หมักหยังครับนี่ บ่ต้องปรุงเพิ่นบอกบ่ให้ปรุงเลยครับ นี่ครับ พลิกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ตอนนี้ไฟก็อยากอ่อนจักหน่อยอยู่หรอกครับนี่ พอดีชุดสุดท้ายครับถ่านเริ่มจะหมดครับ <laughs> ย่างได้คือเก่าครับผม นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับผม ถ้ามันออกแล้วเขาจะเงาครับนี่ นี่ครับ แห้งแล้วครับนี่ ผมย่างปลาผมจะพลิกบ่อยครับเพื่อบ่ให้เขาติดตะแกรงครับเนาะถ้าติดตะแกรงปลาจะเละได้ครับ เท่ากับพลิกดูๆเสร็จแล้วครับ กาว่า เป็นจังหวะนะครับ พลิกไปเรื่อยๆครับผม นี่ย่างแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ครับ กระดำแน่นะครับเนาะธรรมดาครับผมกะสิบ่ให้ดำก็เป็นไปบ่ได้ครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็อยู่ที่สีของตัวปลาน้ำครับ บางมื้อปลาเนี่ยโอ้งามหลายครับ สีขาวๆ มันจะออกเหลืองๆอะครับ บางมื้อกับปลาตัวดำตัวตาตัวดำเด็กก็ดำนะครับเนาะ นี่ครับ พอใช้ได้ครับผมเนี่ย